ชวนชิม
มณโฑแจ้งลูกข่ายมณโฑทราบค่ะ
สิ่งเหล่านี้ คือความเร้นลับ
มณโฑแจ้งลูกข่ายมณโฑทราบค่ะ
ที่มีอยู่ในครัวช้างขึ้น
ศูนย์วิทยุมณโฑจะทำการฝึกอบรมสมาชิก
นี่คือเนื้อหาส่วนหนึ่งจากหนังสือที่มีชื่อว่าข้างครัว
เครือข่ายเฝ้าระวังภาคประชาชนวิทยุเครื่องแดงรุ่นที่
หนึ่งในหนังสือที่เขียนโดยท่านอาจารย์พิชัยวาสนาส่ง ซึ่งภายในหนังสือเล่มนี้
2 เพื่อให้ได้รับความรู้ในเรื่อง 3 จังหวัด
ได้มีการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับศาสตร์และศิลป์ของอาหารได้อย่างน่าสนใจ
ในเรื่องจังหวัดชายแดนภาคใต้
ซึ่งภายหลังที่หนังสือเล่มนี้ตีพิมพ์ออกไป
และวัตถุระเบิดแสวงเครื่อง มีสมาชิกเข้ารับการอบรมจำนวน 150 ท่าน
ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี จนต้องมีการพิมพ์เพิ่มอีกหลายครั้งด้วยกันค่ะ
ในวันเสาร์ที่ 28 เมษายน 2555 ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึงเที่ยง
และในช่วงระยะเวลาหนึ่ง
โดยเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่ 7 โมงเช้า
ที่บริษัทพระที่นั่งเพลชั่นนี้ ได้เคยมีโอกาสทำรายการโทรทัศน์อีกรายการหนึ่งค่ะ
มีอาหารว่างและอาหารเที่ยงบริการ
ร่วมกับท่านอาจารย์พิชัย
สถานที่ใช้สโมสร
ชื่อรายการว่า แซ่บอิ่ม 360 องศา
มณฑลทหารบกที่ 42 ค่ายเสนาณรงค์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ขอให้สมาชิกที่ยังไม่ได้รับการอบรม แจ้งความจำนงเข้าร่วม รับการอบรมได้ที่ เจ้าหน้าที่ทหารผู้รับผิดชอบประจำโซน ได้ตั้งแต่บัดนี้ เนื่องจากจำกัดด้วยจำนวนสมาชิกเพียง
เรื่องของอาหาร
150 ท่านเท่านั้น และเมื่อได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่ทหารประจำโซนแล้ว
ค่ะ
ว่าท่านสามารถ เข้ารับการอบรมในรุ่นที่ 2 ได้
ตลอดช่วงระยะเวลาที่ทำรายการร่วมกับท่านอาจารย์นั้นนะคะ
ขอให้เข้ารับ อบรมในวันเสาร์ที่ 28 เมษายน 2555 โดยพร้อมเพรียงกัน
สิ่งที่พวกเราสามารถที่จะสัมผัสได้ตลอดเวลา นั่นคือรอยยิ้มและความสุขของท่านอาจารย์ ในขณะที่ท่านอาจารย์กำลังถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับอาหาร
ส่วนสมาชิกที่ส่งชื่อเข้ารับการอบรมแล้ว
ซึ่งท่านอาจารย์บอกว่า
ยังไม่ได้รับการ
หากจะพูดถึงศาสตร์ของการกินแล้ว
จัดสรรเข้ารับการอบรม
เรา ไม่ควรต้องกินเผ็ดเท่านั้น
จะรีบดำเนินการให้ได้รับการอบรมในรุ่นต่อไปอย่างครบถ้วนทุกท่าน
แต่เรา ควรจะต้องกินให้เป็นสุขด้วย เพราะว่ากินอะไรแล้วมีประโยชน์
ในเดือนพฤษภาคมต่อไป
ต้องกินในช่วงฤดูกาลแบบไหนถึงจะอร่อย
ขอบคุณลูกข่ายมณโฑทุกท่านค่ะมณโฑแจ้งลูกข่ายมณโฑทราบค่ะ
และอุณหภูมิไหนที่ควรสิ่งเหล่านี้ คือความเร้นลับ
มณโฑแจ้งลูกข่ายมณโฑทราบค่ะ
ที่มีอยู่ในครัวช้างขึ้น
ศูนย์วิทยุมณโฑจะทำการฝึกอบรมสมาชิก
นี่คือเนื้อหาส่วนหนึ่งจากหนังสือที่มีชื่อว่าข้างครัว
เครือข่ายเฝ้าระวังภาคประชาชนวิทยุเครื่องแดงรุ่นที่
หนึ่งในหนังสือที่เขียนโดยท่านอาจารย์พิชัยวาสนาส่ง ซึ่งภายในหนังสือเล่มนี้
2 เพื่อให้ได้รับความรู้ในเรื่อง 3 จังหวัด
ได้มีการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับศาสตร์และศิลป์ของอาหารได้อย่างน่าสนใจ
ในเรื่องจังหวัดชายแดนภาคใต้
ซึ่งภายหลังที่หนังสือเล่มนี้ตีพิมพ์ออกไป
และวัตถุระเบิดแสวงเครื่อง มีสมาชิกเข้ารับการอบรมจำนวน 150 ท่าน
ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี จนต้องมีการพิมพ์เพิ่มอีกหลายครั้งด้วยกันค่ะ
ในวันเสาร์ที่ 28 เมษายน 2555 ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึงเที่ยง
และในช่วงระยะเวลาหนึ่ง
โดยเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่ 7 โมงเช้า
ที่บริษัทพระที่นั่งเพลชั่นนี้ ได้เคยมีโอกาสทำรายการโทรทัศน์อีกรายการหนึ่งค่ะ
มีอาหารว่างและอาหารเที่ยงบริการ
ร่วมกับท่านอาจารย์พิชัย
สถานที่ใช้สโมสร
ชื่อรายการว่า แซ่บอิ่ม 360 องศา
มณฑลทหารบกที่ 42 ค่ายเสนาณรงค์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ขอให้สมาชิกที่ยังไม่ได้รับการอบรมแจ้งความจำนงเข้าร่วม รับการอบรมได้ที่
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
เจ้าหน้าที่ทหารผู้รับผิดชอบประจำโซน
ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ และดิฉันปวีณาชลนานะคะ
ได้ตั้งแต่บัดนี้
วันนี้รายการ ของเราก็เหมือนเดิมค่ะคุณลุงเป็นเรื่องของอาหาร
เนื่องจากจำกัดด้วยจำนวนสมาชิกเพียง 150 ท่านเท่านั้น และเมื่อได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่ทหารประจำโซนแล้ว
ค่ะ
ว่าท่านสามารถ
รู้สึกของเรา
เข้ารับการอบรมในรุ่นที่ 2 ได้
ตลอดช่วงระยะเวลาที่ทำรายการร่วมกับท่านอาจารย์มานะคะ
ขอให้เข้ารับ อบรมในวันเสาร์ที่ 28 เมษายน 2555 โดยพร้อมเพรียงกัน
สิ่งที่พวกเราสามารถที่จะสัมผัสได้ตลอดเวลา นั่นคือรอยยิ้มและความสุขของท่านอาจารย์ ในขณะที่ท่านอาจารย์กำลังถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับอาหาร
ส่วนสมาชิกที่ส่งชื่อเข้ารับการอบรมแล้ว
ซึ่งท่านอาจารย์บอกว่า
ยังไม่ได้รับการ
หากจะพูดถึงศาสตร์ของการกินแล้ว
จัดสรรเข้ารับการอบรม
เรา ไม่ควรแค่กินเก่งเท่านั้นแต่เรา
จะรีบดำเนินการให้ได้รับการอบรมในรุ่นต่อไปอย่างครบถ้วนทุกท่าน
ควรจะต้องกินให้เป็นอีกด้วย รู้ว่ากินอะไรแล้วมีประโยชน์ต้องกินในช่วงฤดูกาลแบบไหนถึงจะอร่อย
ในเดือนพฤษภาคมต่อไป ขอบคุณลูกข่ายมณโฑทุกท่านค่ะ
และตรงส่วนไหนที่ควรกิน
เป็นอะไร